คนดูงงเรื่องไหนอวสานกันแน่ ใครก็แยกไม่ออก บ่วงวิมาลาแย่งซีนทุกฉาก ขอแต่งงาน กระแสกลบพิศวาสฆาตเกม เรตติ้งเหลือเท่ากันเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกว่าดุเดือดมากๆสำหรับละครหลังข่าวที่ได้ประชันกันอีกหนึ่งสำหรับช่องสามและช่องเจ็ดสำหรับละครเรื่องบ่วงวิมาลาและละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมที่ได้พระนางรุ่นใหม่ทั้งสองช่องมาลงจอประชันกันแบบตัวต่อตัวแต่เมื่อคืนนี้เองก็เดินทางมาถึงตอนจบของละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมแล้วและถือว่าเป็นตอนจบที่ดีมากๆเพราะแม้จะเป็นตอนจบของเรื่องแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ความตื่นเต้นและหักมุมอยู่ในทุกๆตอนที่ออกอากาศจนแฟนๆไม่สามารถเดาได้เลยว่าเนื้อเรื่องและจุดพีคของละครเรื่องนี้อยู่ที่ใครและใครคือตัวแปรสำคัญของปมทุกอย่างกระแสเรตติ้งก็ไม่น้อยหน้า อี พี สิบห้า ของกลุ่มผู้ชม สิบห้า ปีขึ้นไปในกลุ่ม Bangkok and Urban หรือ สิบห้า บวก บี ยู คว้าเรตติ้งไปได้ถึง สี่จุดสองห้า และ อี พี สิบหก คว้าไปได้มากถึง สี่จุดห้าหนึ่งห้า เรียกว่าตรึงอารมณ์คนดูไว้ได้อยู่หมัดจริงๆ ยิ่งดูยิ่งพีค ยิ่งดูยิ่งสนุก แม้แต่แฟนคลับและเพื่อนนักแสดงยังซอกแซกถามไถ่บทสรุปกันมาทุกสารทิศหลังจากนี้บอกเลยว่ายังมีซุปเปอร์ปมไว้ให้คุณได้นั่งแก้กันอีกแน่นอน เส้นทางความรักของโอมเจยังจะหรหดอีกหรือไม่ แล้วมีนาหลังความลับเริ่มรั่วมาเรื่อยๆ จนทุกอย่างได้คลี่คลายและจบลงด้วยดี และตัดภาพมาที่ละครช่องคู่แข่งอย่างบ่วงวิมาลาที่ได้ออกอากาศทางช่องเจ็ดนั้น ก็ได้เดินทางมาถึงกลางเรื่อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของละครเหมือนกัน อีกทั้งเมื่อคืนนี้ยังมีฉากเด็ดที่ทำเอาแฟนๆทั้งประเทศงงเป็นไก่ตาแตกว่าละครเรื่องไหนกันแน่ที่เดินทางมาถึงตอนอวสาน เพราะเมื่อคืนนี้เอง พระเอกหนุ่มมิกทองระยะได้คุกเข่าขอนางเอกสาวคนสวยอย่างปูเป้แต่งงานริมทะเลพร้อมภาพบรรยากาศแสนหวานจนทำเอาคนดูตกอกตกใจว่านี่คือจุดเปลี่ยนของละครหรือตอนจบกันแน่ เพราะความหวานของคู่พระนางคู่นี้เรียกว่าล้นจอออกมาสุดๆ เรียกได้เลยว่าแย่งซีนละครช่องคู่แข่งที่เดินทางมาถึงตอนจบอย่างจริงๆ แบบชนะขาดลอย แบบที่ว่าทำเอาละครอีกเรื่องกระแสหล่นวูบจนน่าใจหาย แต่ก็ยังคงเรตติ้งดีตามสไตล์ละครช่องสามดังเดิม งานนี้ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าละครเรื่องไหนจะมาแทนและเรื่องไหนจะทำคะแนนได้ดีกว่า